สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็พาพี่น้องมาเลาะอีกแล้วครับ ชมบรรยากาศหิมะ ตกหนักครับเมื่อคืนนี้ครับ บรรยากาศหิมะเนาะครับ เก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศตอนเช้า 5 โมงนี่แหละครับ ประมาณใกล้จะ 5 โมงแล้ว 5 โมงเช้าครับ ตกหนักอยู่ครับเมื่อคืนนี้ อันนี้ก็เป็นทางออกกำลังกายนะ บ่ได้มา มีรถเข้ามาครับ ก็เลยหนาตึบเลยครับหิมะ ชมบรรยากาศหิมะพี่น้อง เย็นก็เย็นครับ -8 นะครับ ช่วงนี้ -8 ขนาดแดดเด้อครับนี่ เย็นขนาดนี้นะ เพราะว่าหิมะมันตกแฮงครับ ครับ บรรยากาศก่อนเที่ยงครับ น้ำแข็งก็ละลายแล้วครับ แต่ว่ามีแต่หิมะลงมาซ้ำอีก คงจะเป็นรอบท้ายแล้วล่ะครับ ประมาณ ก็บ่แน่นอนเนาะครับ เกาหลีมันเปลี่ยนแปลงได้คือกัน หาลางปีนี่เดือนมีนาก็ยังตกอยู่ครับหิมะ เอาแน่นอนบ่ได้ ฟ้าดินฟ้าอากาศ สมัยซุมื้อนี่ครับ ที่ออกกำลังกายนะครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อากาศอันหนาวเย็นของเกาหลีใต้พี่น้องเอ้ย อยู่ก็สู้ต่อไปพี่น้อง งานลำบาก เมืองไทยเฮาก็เท่านั้นแหละครับ เศรษฐกิจบ่ดีน้องเอ้ย ต่อสู้ไปนะครับ อากาศหิมะพี่น้อง มีคนมาเที่ยวเลยครับเพราะมันเย็นครับ มันจะเป็นตอนแรกเนาะ หิมะหนาเลย เป็นวันทำงานเนาะครับเนาะส่วนมากจะไปทำงานมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดงานนะผมก็ได้ มาเลาะคือเก่า บรรยากาศหิมะเกาหลีใต้เนาะพี่น้อง ครับ ต้นไม้ก็เป็นภูเขาเลยครับ ข้างถนนนะครับบรรยากาศหิมะ ข้างคลองน้ำพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับทุก แรงเชียร์แรงใจครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ขอบคุณครับ